สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองใช้สินค้านะครับ น้ำมันหัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับ ที่จะช่วยในการหยุด การรั่วซึม นะครับของ เครื่องยนต์นะครับ ใช้กับน้ำมันเครื่องนะครับ เนื่องจากว่า รถของผม เป็น รถเบนซ์ 190e นะครับ ได้เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วนะครับ เป็นเครื่อง 3S นะครับ แต่ตอนนี้มันประสบปัญหานี้ครับ ปัญหาการ รั่วซึมของ น้ำมันเครื่อง นะครับ บริเวณ ใต้ท้องรถนะครับ จะเห็น นะครับ เห็นไหมครับ จะมีคราบนะครับ คราบน้ำมันเครื่องนะครับ หยดอยู่ นะครับ ก็ ไม่เยอะนะครับ แต่ก็ยังมี อาการหยดอยู่ นะครับ มองจากนี้จะเห็นไหม นะครับ ก็จะอยู่บริเวณที่แถว เห็นไหมเอ่ย นั่นแหละครับเปียกๆเห็นไหมครับ นะครับจุดก็อยู่แถวๆบริเวณ เครื่อง หน้าเกียร์ นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันรั่วจากอะไรนะครับ แล้วก็พอดีไปดูในคลิปนะครับเขาบอกว่า มันน่าจะรั่วจากปลักเกน นะครับ เพราะว่าเครื่องมันก็ค่อนข้าง เป็นเครื่องมือสองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทดลองใช้ ASTP นะครับ ขวดนี้นะครับ วิธีใช้ก็คือเทใส่ไปในน้ำมันเครื่องเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลองดูว่า มันจะ หยดน้อยลง จริงไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ ขั้นตอนนะครับก็เปิด น้ำมันเครื่องเลยนะครับ โอ้โหใครปิดไว้เนี่ยอย่างแน่นเลยนะครับ ใครปิดไว้ แน่นมากนะครับ มีคนถามว่ามีคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมไม่เปลี่ยนปลั๊กเก็นเลย คือผมเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ถ้าเปลี่ยนปลั๊กเก็นเนี่ยก็ต้องเสียน้ำมันเครื่องอีกรอบนึงนะ แล้วก็ลองดูครับ ถ้าเกิดว่าอันนี้มันใช้ได้นะครับนะตัวน้ำยาจะเป็นแบบเหนียวๆนะ ลองดูไปเลย โอเค ใส่ไปเลยครับ น้ำยาก็จะออกจะเหนียวๆหน่อยนะ เหนียวกว่าน้ำมันเครื่องนะครับ การทำงานของมันนะครับ ทาง เจ้าของ ดูจากที่ก็บอกว่ามันจะไปทำให้พวกโอลิงนะครับ ยาง ปะเก็นต่างๆนะครับ มัน อ่อนนุ่มขึ้นนะครับ ผลิตมาจากสหรัฐอเมริกา นะครับ ก็ใส่หมดเลยนะครับ จะเหลือไว้ทำไมนะครับ คือก่อนหน้านี้รถคันนี้นะครับ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องหายเหมือนกัน นะ ไม่รู้ใครมาขโมยนะครับหายไปไหน น่าจะเป็นเพราะนี่ครับเราก็คิดว่าเครื่องมัน เก่าหลุมแต่ว่ามันมีน้ำมันเครื่องหยดนะครับตอนมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นั่นแหละ เราเริ่มเห็นรอยน้ำมันเครื่องมันหยดนะครับ ก็นี่ครับเอาให้หมดจด คว่ำไปเลยอุ้ย โอเค คว่ำไปเลยนะครับรอแป๊บหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่อง 3S นะครับกองเปลือยนะครับ ก็ ทุกอย่างก็ดูแลโอเคนะครับคือยี่ห้อนี้ครับผมเคยใช้ครั้งหนึ่งแล้วครับแต่ว่าเป็นน้ำมัน power นะครับที่มันเคยรั่วนะครับ แต่ว่าที่ผมมั่นใจว่าเฮ้ยน้ำมัน power ผมลองใช้ครับเฮ้ยมันหายรั่วจริงนะครับ มันหายรั่วจริงๆนะครับก็เลยลองดูครับว่าถ้าเกิดอันนี้จะใช้ได้ไหมถ้าใช้ไม่ได้ครับก็รอบหน้าของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับผมคงต้อง เปลี่ยนประเก็น นะครับไม่รู้ว่า มันไม่ใช่ประเก็นฝาวาล์วนะครับเพราะว่า ฝาวาล์วเนี่ยยังไม่มีอะไรซึมออกมาน่าจะเป็นประเก็น อ่างน้ำมันเครื่องนะครับที่รั่วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูกันนะครับ ใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตว่า มันหายรั่วจริงหรือไม่นะครับเพื่อนๆเห็นรอยไปแล้วนะเมื่อกี้ดูนะว่ามันจะหายหรือไม่หายนะครับโอเคครับคราวนี้ครับขอบคุณครับ โอเคครับเพื่อนๆครับหลังจากผ่านการใช้งาน นะครับน้ำยา STP Stop Leak นะครับหยุดการรั่วซึมของน้ำมันเครื่องนะครับวันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ทั้งวิ่งด้วยแล้วก็จอดอยู่กับที่นะครับผลปรากฏออกมาครับ เป็นไปได้ดีเลยครับ ดู พื้นครับ เห็นไหม แห้งสนิทครับ ไม่มีรอย คราบ น้ำมันหยดเลย แน่นมากนะนี่ แล้วผมจะ เปิดดูอะไรไม่เปิดดีกว่า เปิดดูอะไร ปิดมันก็แน่นเลยนะครับ ในส่วนของน้ำมันก็ เกินมานิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราเติมไปเกือบ500 มิลนะขวดมันเท่าไหร่นะ400-500 มิล นะครับน้ำมันเครื่องก็จะเกินล้นมาหน่อยหนึ่ง นะครับแต่ถือว่า ตอบสนองได้ ดีเยี่ยมเลยนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องที่ หยด ออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู จุดเดิมนะครับ โอเค ที่เคยมีหยดครับ แห้ง เลยครับ ถือว่า โอมากๆโอเคเห็นนะครับ ถือว่ามัน ได้ผลนะครับ ในราคา 300 ประมาณ 300 ต้นๆนะครับ340 บาท310 บาทนะครับก็แก้ปัญหา ได้นะครับ แต่แก้ปัญหาดีที่สุดก็คือคงต้องไปดูครับว่าประเก็นตัวไหนมันหมดอายุนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปได้ก่อนนะครับด้วยการที่เราใช้น้ำยา Stop Leak นะครับเขาบอกว่าหลักการทำงานของมันก็คือมันจะไปทำให้ ประเก็นยางต่างๆครับมันอ่อนนุ่มลงนะเมื่ออ่อนนุ่มมันก็ สามารถหยุดการรั่วซึมของน้ำมันเครื่องได้โอเคครับวันนี้ก็มาแนะนำกันเท่านี้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ